นายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ มิตติ้งเขาโคมเอ็นดูโร่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยอำเภอตรอน ส่วนราชการในพื้นที่ และนายกอบตน้ำอ่าง เข้าร่วมกิจกรรม ณ ลานอเนกประสงค์บ้านเนินสวรรค์ หมู่ที่ สิบ ตำบลน้ำอ่าง อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ มิตติ้งเขาโคมเอ็นดูโร่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ตำบลน้ำอ่าง ให้มีความอุดมสมบูรณ์ เพื่อเป็นแหล่งต้นน้ำ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ รวมถึงหารายได้สมทบทุนการต่อระบบประปาหมู่บ้านบ้านเนินสวรรค์ หมู่ สิบ และส่งเสริมการสร้างรายได้ของชุมชนจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย คณะกรรมการหมู่บ้านบ้านเนินสวรรค์ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ่าง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมคณะทำงาน ได้วางแผนร่วมกัน โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ประมาณ ห้าร้อย คน กิจกรรมในวันนี้มีหลากหลายที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม อาทิ กิจกรรมลอดถ้ำ เลาะน้ำตกผาลาด ชมหมอก หยอก